สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่านะคะ เห็นหลายคนเป็นห่วงดิฉันเลยคิดว่าคงต้องพูดถึงสักนิดหนึ่งนะคะ ก็ไม่ได้มีเรื่องอะไรมากเกี่ยวกับเรื่องความชั่วร้ายของไอเฮียเคนั่นแหละค่ะ ค่ะจริงๆมี FC หลายท่านส่งมาให้ดิฉันดูแล้วว่าไอใหม่ชาละวันหรือไอเคเนี่ยเอารูปป้ามาลงแล้วก็เขียนบทความเกี่ยวกับเรื่องพรบPDPA อะไรอย่างงู้นอย่างนี้นี่นะคะ ก่อนอื่นดิฉันพูดถึง เรื่องบทความที่ว่าก่อนนะคะ ไอ้ที่ดิฉันบอกว่าพรบปั๊มน้ำพวกเขาเป็นคนพูดเองว่าพรบปั๊มน้ำเนี่ยไม่มี นะคะส่วนหนึ่งก็คือที่ดิฉันบอกว่าไอ้คำพวกเราคนไทยเนี่ยเข้าใจเรื่อง PDPA ผิดอยู่เยอะมาก เข้าใจว่ามันคือต้องเป็นข้อมูลส่วนตัวเลขบัตรประชาชนต้องเป็นแค่นี้นะคะ มันเป็นความเป็นส่วนตัวในส่วนอื่นด้วย มันเป็นความเป็นส่วนตัวในส่วนอื่นด้วย คุณไปถ่ายคลิปถ่ายอะไรแล้วไปติดเขาไปอะไรอย่างนี้ขึ้นมา แล้วถ้าทำไปทำให้เขาเสียหาย มันก็เป็นปัญหาที่เขาสามารถจะเอาผิดคุณได้หรือเรียกร้องให้คุณเอาอันนี้ออกไป หรือมาแก้ไขความเสียหายที่เขาได้รับนะคะ อย่างที่บอกเนี่ย กล้องหน้าบ้านใครไปส่องเข้าไปแล้วไปส่องเข้าบ้านคนอื่น เขาก็เรียกร้องร้องเรียนให้ จัดการแก้ไขได้นะคะ อันนั้นก็เป็นความเป็นส่วนตัวอย่างหนึ่งมันไม่มีพรบกล้องวงจรปิดหน้าบ้านนะคะแต่มันเป็นความเป็นส่วนตัวเป็นสิทธิ์ส่วนตัว การที่เราจะไปสอดส่องไปส่องอะไรใครในบ้านใครเขา แอบส่องถ้าเขารู้ก็ผิดแล้วนะคะแอบส่องและเอาภาพออกมาเปิดเผยอันนี้ยิ่งผิดเข้าไปใหญ่ เรื่องของภาพปั๊มน้ำนั้นก็มีความผิดในทำนองเดียวกันเป็นลักษณะเป็นเรื่องราวความเป็นส่วนตัวนะคะ ดิฉันใช้คำว่าความเป็นส่วนตัวเป็นของในบ้านเขาเป็นอะไรเขาคุณไปสอดคุณไปส่องอย่างนี้มาแล้วก็เอามาบอกว่านี่เป็นหลักฐานว่ามีการกระทำผิดถามว่าเขาเสียหายไหมคุณไปเอาภาพในบ้านเขามา แล้วบอกว่านี่คือหลักฐานการกระทำผิดเนี่ยเขาเสียหายไหมเสียหายค่ะนะคะ มันมีความเสียหายตรงนั้นอยู่ มันเป็นความเป็นส่วนตัวของเขาของในบ้านเขาไม่มีอะไรคุ้มครองห้ามถ่ายภาพปั๊มน้ำอันนี้เป็นเรื่องจริงแต่มีความ กฎหมายเกี่ยวกับความเป็นส่วนตัวคุ้มครองความเป็นส่วนตัวอยู่ค่ะเคยมีหลายคดีไอ้ประเภทที่ว่าเอาหันกล้องวงจรปิดไปทางบ้านเขาแล้วคอยสอดส่อง คอยนั่นโน่นนี่มีอะไรขึ้นมาแล้วก็คอยไปว่าเขาว่าทำไมไปทำอย่างนี้อะไรทำนองเนี้ยมันมีอยู่เยอะนะคะเรื่องราวแบบนี้เพราะฉะนั้นการที่ไอ้เคจะมาบอกอุ้ย PDPA อ่ะมานั่งอธิบายว่า PDPA มันจะต้องเป็นเลขบัตรประชาชนมันต้องเป็นอย่างนี้มันไม่ใช่แค่นั้นค่ะความคุ้มครองมันมีมากกว่านั้น นะคะ การ ศึกษาการรู้ความรู้เรื่องกฎหมายไม่ใช่เฉพาะตัวบทกฎหมายตรงนั้นมันยังมีความตีความมีการตีความดิฉันมองว่าความผิดของมันนี่ก็คือว่าการที่เอาสิ่งที่เป็นของเขาเป็นส่วนตัวของเขา ออกมาเปิดเผยและบอกว่านี่คือหลักฐานในการกระทำผิด ตรงนี้เขาเสียหายมีความเสียหายเกิดขึ้นยังไงมันก็ต้องผิดจริงไหมคะไม่ว่าจะเอาอะไรออกมา แล้วเอามาชี้ว่าเป็น ทำให้เขาเกิดความเสียหายมันต้องผิดกฎหมายไม่ข้อใดก็ข้อหนึ่งดิฉันมองว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของความเป็นส่วนตัวเรื่องในบ้านเขาเข้าไปสอดเข้าไปส่องเข้าไปถ่ายภาพ เพื่อที่จะเอาออกมานะคะ แล้วก็เอามาชี้เอามาโชว์ตรงเนี้ย เจ้าหน้าที่เขาทำไม่ผิดเพราะอะไรเพราะเขา มีหน้าที่ในการรวบรวมหลักฐานตรงนั้นเขาไม่ได้เอามาโชว์อะไรใคร แม้ว่าเจ้าหน้าที่จะส่งให้คุณตามที่คุณว่า ก็ยังไม่ผิด ความผิดมันอยู่ที่ว่าคุณเปิดเผยต่อสาธารณะ แล้วประโยคของคุณคือนี่คือหลักฐานการกระทำผิดตรงนี้แหละค่ะที่ผิดนะคะไอ้เคมาฟังไว้เราอาจจะมองต่างกันนะ อย่าคิดว่าตัวเองเป็นอวตารแล้วไปเอา ข้อมูลอะไรพวกนี้มาไปเอามาจาก Google แล้วก็คือตัวเองเก่งแล้วแต่ค่ะ ส่วนที่สองที่ทุกคนกลัวกันก็คืออย่างที่ไอ้ขาหมูมาเปิดที่นี่เป็นที่แรกนะคะผัวสามีป้าบานผัวป้าบานอะไรก็ว่าไป ไม่ได้เปิดเป็นที่แรกค่ะป้าก็มา ส่องหน้าส่องตาให้พวกคุณเห็นดิฉันก็เคยเอารูปขึ้นมาแต่ถ้าคิดว่าการทำแบบนี้เอารูปป้ามาเหมือนเป็นการข่มขู่ว่าเดี๋ยวถ้ามึงมาต่อกรอะไรกับกูอีกเดี๋ยวกูจะเอารูปครอบครัวมึงออกมากูจะเอารูปลูกมึงออกมากูจะเอารูปนั่นรูปนี่ออกมามึงจะต้องขยาดถ้าคิดว่าเป็นการข่มขู่แล้วทำให้ดิฉันหยุด ไม่หยุดค่ะมันยิ่งทำให้เห็นว่าพวกคุณทำงานกันอย่างไร รูปป้าอันเนี้ยมันไม่ได้มีอยู่ในที่สาธารณะอะไรยังไงไม่รู้ว่าไปเอามาตอนไหนเมื่อไหร่อันนี้ไม่รู้จริงๆนะคะไม่รู้จริงๆก็เอาให้ป้าดูป้าก็ยังงงว่าเขาเอารูปผมไปได้ยังไงป้าก็ดูแล้วก็นั่งหัวเราะกันเพราะฉะนั้นถ้าคิดว่าดิฉันจะกลัวดิฉันไม่กลัวหรอกค่ะแต่มันทำให้เห็นว่าคุณ ทุกครั้งที่มีการพูดถึงสุชาดาคชรินทร์คุณดิ้นทุกครั้งครั้งนี้ฉันไม่ได้เป็นคนพูดแต่มีคนเอารูป ใน Facebook ของสุชาดาคชรินทร์ไปให้คุณดูเอามาขึ้นแล้วคุณก็เลย ต้องกลับมาฟาดกลับใช่ไหมคะ นี่ค่ะ อย่างที่ดิฉันบอกว่าวึงแหว่งบึ้มบึ้มโบ๊ะปะอะไรบึ้เบอะนี่คือผมซอนะคะ แล้วคนคนนี้ในตอนแรกเนี่ยมาในรูปแบบในลักษณะเหมือนกับเป็นแฟนกับใหม่ชาละวันนะคะใหม่ชาละวันเนี่ย เราไม่รู้หรอกว่าจริงๆเป็นชายเป็นหญิง แต่ตอนที่เข้ามาก้อยจะรู้ดี เพราะก้อยยอมรับเองเคยมาขอโทษดิฉันว่าขอโทษนะที่พี่พาคนพวกนี้เข้ามาในกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชน เขาจะรู้จักกันดี เขาจะคุยกันมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นวึงแหว่งหรือใหม่ชาละวันนะคะ คนหนึ่งเป็นหญิงคนหนึ่งเป็นชาย แล้วก็มี ลักษณะการพูดคุยเหมือนเป็นแฟนกัน ทีนี้ดิฉันก็ไม่รู้หรอกว่าใครเป็นใครอะไรยังไง มีอยู่วันหนึ่งอย่างที่เล่าไปแล้วหลายครั้ง เขาอยากให้ดิฉันไปแจ้งความลาเต้เขาบอกเขาถูกลาเต้ด่าแต่เขาเนี่ยเป็นอวตาร ถ้าเขาไปแจ้งความเหมือนตัวเขาจะต้องถูกเปิดเผย ก็ขอให้ดิฉัน เล่นงานเพราะลาเต้ก็ด่าดิฉันอยู่ตอนนั้นลาเต้ก็ด่าคุณพ่อคุณแม่ด่าตระกูลดิฉันแบบนี้เนี่ยนะคะ อย่างที่เพิ่งด่าไปนี่แหละ ก็มีการก็เลยเขาบอกเขาจะรับมอบอำนาจเขาก็รับมอบอำนาจ การรับมอบอำนาจคุณรู้อยู่เวลาไปแจ้งความเราก็ต้องโชว์บัตรประชาชนเรา อะไรเขาถึงมีบัตรประชาชนดิฉันไงคะ ทีนี้ เขารับมอบอำนาจตอนเขาไปแจ้งความคนที่แจ้งนะรับมอบอำนาจจากดิฉันชื่อสุชาดาคชรินทร์มีหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน และเมื่อเช็คทุกอย่างแล้วเราพบว่าสุชาดาคชรินทร์เนี่ยมีหลายชื่อที่อยู่ใน Facebook นะคะ แต่มีคนหนึ่งอยู่กาญจนบุรีเหมือนเหมือนกัน และที่สำคัญที่สุดก็คือ เลขบัตรประชาชนตรงกันค่ะ แต่เขาจะเป็นใครถูกเอาบัตรประชาชนมาใช้หรืออะไร อันนี้ดิฉันไม่ทราบ แต่สุชาดาคชรินทร์คนนี้กับคนที่ใช้ ไปแจ้งความแล้วก็ใช้บัตรประชาชนเลขตรงกันหนึ่งละสองก็คือบัญชี ธนาคารที่เขาใช้ในการที่ให้ฟักกิ้งก้อยโอนเงินไปให้ ก็คือสุชาดาคชรินทร์ ที่ยงที่อยู่อะไรตรงนี้มันใช่นะคะดิฉันไม่เคยโอนเงินไปให้เขาทุกอย่าง เรื่องเงินก้อยจะเป็นคนจัดการ แต่อันนี้เป็นเรื่องเงินส่วนตัวของก้อย ที่ว่ามีการยืมเงินกันระหว่างก้อยกับไอ้ใหม่ชาละวัน แล้วก็ผ่านบัญชีของสุชาดาคชรินทร์ผ่านบัญชีของวึงแหว่ง แต่วึงแหว่งส่งบัญชีไปให้คือสุชาดาคชรินทร์อันเนี้ย แต่ดิฉันคิดว่าเจ้าตัวเขา น่าจะรู้แค่ว่าตัวเองนั้นให้ identity ของตัวเองไปกับใครไปยืม น่าจะเป็นคนใกล้ชิดเป็นคนในครอบครัว ถึงได้กล้าให้ไป แต่เจ้าตัวคงไม่ได้รู้เรื่องอะไรนะคะ จะเป็นยังไงไม่รู้รู้แต่ว่าไอ้คนเนี้ยตรวจเช็คแล้วมีบัตรประชาชนตรงกัน กับคนที่ไป ใช้ชื่อกับดิฉันคุยกับดิฉันใช้ชื่อว่าวึงแหว่ง และพอไปแจ้งความ ตัวที่รับมอบอำนาจคือสุชาดาคชรินทร์ค่ะ มันตรงกันตรงนี้เห็นไหมคะพอทุกครั้งที่พูดถึงสุชาดาคชรินทร์อันนี้ใครเป็นคนเอาไปคุณชื่ออะไรชัยชนะหรือเปล่าเนี่ยนะคะ ฉันก็ไม่แน่ใจว่าเป็นใครไปเอาอันนี้มาแล้วทุกคนก็พากันอุ้ยมึงถูกหลอกคือเขาอาจจะถูกหลอกเหมือนดิฉันอาจจะถูกหลอกแต่ดิฉันยืนยันว่าคนที่รับมอบอำนาจใช้ชื่อวึงแหวงรับมอบอำนาจจากดิฉันไปเขาให้ชื่อตัวเองว่าสุชาดาคชรินทร์หมายเลขบัตรประชาชนตรงกัน กับคนคนนี้ แค่นั้นเองค่ะคุณจะเชื่อจะไม่เชื่ออะไรยังไงแล้วแต่นะคะในส่วนที่คิดว่าการที่คุณเอาภาพป้าไปออกเดี๋ยวจะเอาภาพเขาก็เคยเอาภาพลูกชายดิฉันไปออกอย่างนี้นี่นะคะแล้วก็ทำให้อีตาย เอาไปด่าหรืออะไรทำนองนี้ หรือมีการพูดถึงอะไรหลายๆอย่างมันก็ทำให้เห็นตัวตนการทำงานของคนพวกนี้ว่าเขาเป็นคนแบบไหนแต่ถ้าคิดว่าจะทำให้ดิฉันกลัวแล้วต้องถอยออก ต้องหยุด ต้องออกจากสาวิตรีคุณคิดผิดค่ะ